ครับวันนี้ผมจะมารีวิวอุลตร้าแมนค่ะ นี่ครับ อันนี้ มันซื้อได้ที่ร้านดามอครับ ที่ซื้อได้ที่ร้านดามอ100 บาทแค่นั้นเอง แกะเลย นี่ครับวิธีการแกะก่อน นี่ครับ ปิดอย่างนี้ครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็ยิงอย่างนี้ไปได้เลย โอ้โหนี่ชิ้นส่วนมัน นี่ครับชิ้นส่วนเหรียญ เป็นอย่างนี้ ปืน ปุ้มปุ้ม
ร้อนนะคะ ระวังค่ะ
พ่อช่วยด้วย เพื่อขนม โอ๊ย
ร้อนอยู่เลยรอให้มันเย็นก่อน
ไป ไป ปืนครับ
รอให้มันเย็นก่อนเพราะมันจะหักได้
ใส่นี้ครับ
อุ่นแล้ว อุ่นแล้ว
รูปตัวแมน มีรูปสัตว์ประหลาดด้วยมี3 อัน มี3 อันครับ
ร้อน ยังร้อนอยู่
ครับเขายิงอย่างนี้
โอ้
มันต้องใช้สองมือ
อร่อยไม่ร้อนแล้ว
ร้อนเห็นไหมเมื่อกี้ยิงพ่อรวบเลยเห็นไหม
อีกทีนึงสิอีกทีนึงพ่ออีกทีนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
พ่อครับอีกทีนึงอีกทีนึง พ่อครับอีกทีนึง พ่ออีกทีนึง
ปวดมันไม่เข้าอ่ะ
อีกทีนึงครับ พ่ออีกทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนอยู่
พ่อ
รอให้มันเย็นก่อนเห็นไหมมันยังร้อนอยู่เลย
อย่างนี้
พ่อก็ทำเบาๆ
พี่ปูเอาแค่2 นาทีพอนะลูกโทรศัพท์พ่อจะเต็ม
โอเคโทรศัพท์พ่อจะเต็มเหรอ
ให้
พ่อก็บอกด้วยนะ 2 นาทีได้
พี่บัวหัก พี่บัวหักกุ้งหน่อย
ปิดไปแล้ว
โห
พี่ภู ทำให้น้องพลอยหน่อย
นี่ครับ
น้องพลอยมานี่มานี่ค่ะเดี๋ยวรอให้มัน
หัก
ที่ซี่
เย็นก่อนแป๊บนึง
ที่เป็นรูปอย่างนี้ครับ สัตว์ประหลาด อุลตร้าแมน
มันยังร้อนอยู่เลยลูก
อุลตร้าแมนเหมือนเดิม
เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้มันเย็นก่อน
อุลตร้าแมน
เห็นไหมร้อนอยู่เลยค่ะ
สัตว์ประหลาด
เดี๋ยว
อุลตร้าแมน แม่ครับอุลตร้าแมน แล้วก็สัตว์ประหลาด
เธอใส่อันนี้ไปเยอะแล้วนะ
ไม่ได้ครับ
พ่อครับใส่นี้รอ
เป็น แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย